อ้าว สวัสดีกันตอนค่ำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอ้า มื้อเช้านี้แม่ครัวว่าสิลงเซียนภูเรือ เพิ่นเปิดโตใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เปิดตัวใหม่เซียนภูเรือ เดี๋ยวมื้ออื่น มื้อเช้านี้แม่กุมภาวาเพิ่นติดธุระ เพิ่นคุยกับแม่ครัวบ่ได้ เพิ่นติดธุระ เดี๋ยวมื้ออื่นแม่ครัวสิคุยกับแม่กุมภาวาเด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นแม่ครัวสิคุยกันกับแม่กุมภาวา หวยซองไม่มีราคา เด่นล่าง 138 งวดที่ผ่านมาเข้า 51 เข้า 51 กันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นสูตรคุณตา วิ่งบนล่าง 1 กับ 2 อ่ะ จะลงเป็นคลิปต่อไป แล้วก็เปิดตัวใหม่เซียนภูเรือเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ ก็สิเป็นลงคลิปต่อไป เดี๋ยวมื้อนี้มาชมหวยซองไม่มีราคาก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มื้อวันที่ 13 เด้อ แม่ครัวสิประกบ บ่แม่นประกบ แม่ครัวสิสรุป เด่นล่างอย่างเดียว บ่ว่าสิเป็นหลัก 10 หลักหน่วย แม่ครัวจะเอามาร่วมว่าหลัก 10 สิมาจักอาจารย์ หลักหน่วยสิมาจักอาจารย์ ไม่ปักหลักจะมีกี่อาจารย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ วันที่ 13 เพราะว่ารอเซียนบุรีรัมย์แน่ เซียนคนใต้แน่ แล้วก็คนเมืองกาญแน่ สำหรับสายล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ 16 กพ. 68 หวยซอง ไม่มีราคา เด่นล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าหวยซองบ่มีราคานี่สิมีตาราง ตะกี้แม่ครัวก็ได้ลงอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ล่างอย่างเดียว รอเด้อพี่น้องเด้อ คลิปต่อไปนี่ก็สิเป็นของเปิดตัวใหม่เซียนภูเรือ หลังจากนั้นก็สิเป็นสูตรคุณตาให้มาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เด่นสองตัวมาตัว เอา รอสักเกินเด้อพี่น้องเด้อ ไปเรื่อยๆ ยังอีกหลายมื้อกว่าเลขจะออกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่อยๆ เก็บไป ค่อยๆ ไป เพราะว่าถ้าจะมาลงเทื่อเดียว แม่ครัวก็ลงเป็นไปบ่ได้ ต้องรออาจารย์เพิ่นผู้โน้นนี่นั่นมาซะก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าแต่อาจารย์เพิ่นก็พร้อม เพิ่นก็บ่พร้อมกันปานใดเด้ ผู้ลางคนก็มีเวลาเฮ็ดสูตร ผู้ลางคนก็บ่มีเวลาเฮ็ดสูตร เนาะพี่น้องเนาะ ใจเย็นๆ เด้อ แม่กุมภาวาพรุ่งนี้เด้อ เมื่อกี้มื้อเช้านี่แม่ครัวโทรไปเพิ่นยังบ่ว่าง มื้อเช้านี่ เพิ่นบ่ว่าง แม่ครัวก็เลย ใส่น้อ หนูเพียรนี่บ่ ตัวเดียวมาหรือยังเนาะ มาครบบนสูตรคุณตาให้มา เด่นสองตัวมาตัว สูตรคุณตาให้มานี่ก็ยาวอยู่เด้พี่น้อง เดี๋ยวแม่ครัวสิเฮ็ดสถิติไว้ให้เพิ่น อ่ะ หวยซองไม่มีราคา ใส่ละ เขียนไว้ใส่ละ เด่นสามตัวมาตัว ติดตามไว้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามไว้เบิ่งว่า หวยซองไม่มีราคา สิเข้าต่อบ่ เพราะว่าเข้ามาแล้วสามงวดแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ที่เซียนบ้านดุงเอามาลง งวดนี้เพิ่นว่าให้แม่เอาไปลงเด้อ เพราะว่าเพิ่นหัวกะมาว่าซั่น เพิ่นว่า งวดที่ผ่านมา นี่ค่ะพี่น้อง เพิ่นเด่นมา 138 รอบนี้เด่นมาที่ 108 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ หวยซองไม่มีราคาเด่นล่าง 138 งวดนี้กะเด่นล่างอย่างเดียว อ่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง สำหรับหวยซองไม่มีราคา คลิปต่อไปสิเป็นของเซียนภูเรือ เปิดโตใหม่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เซียนภูเรือมาแล้ว แล้วก็คลิปต่อไปก็สิเป็นสูตรคุณตาให้มา อ่ะ ติดตามกันเบิ่งพี่น้อง ติดตามกันเบิ่งแล้วก็พิจารณาไว้สำหรับตัวเลขที่อาจารย์ที่เพิ่นส่งมาเนาะค่ะพี่น้องนะ เอาขอบบุญขอบคุณเด้อสำหรับอาจารย์ผู้ส่งตัวเลขแนวทางเข้ามาช่องแม่ครัว ให้ทุกท่าน เดินทางไปไหนใกล้ไกลปลอดภัยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับตัวเลขทุกตัวกะเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ให้ทุกท่านพิจารณาไว้ก่อนลงทุน อ่ะ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ให้พี่น้องอยู่ดีสบายสู่คู่สู่คน แม่ครัว สวัสดีค่ะ